และวันนี้พวกเราก็จะมาแข่งกันทำสายไหมใครทำได้ทั้งใหญ่ทั้งกลมกว่ากันคนนั้นก็ชนะไปเลย
เอาไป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 แล้วไปแล้ว เฮ้ยนี่มันบ้าแล้วบ้าแล้วโอ้ยพี่ออกตึกออกตึกรอบนี้ออกตึก
ตึกเลยเหรอ
ถ้าตั้นชนะอีกเกมนี้กูเกมต่อไปกูไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้ใครจะทำออกมาเป็นยังไงบ้างจะพังหรือจะปังตามมาดูเลยค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเราก็พร้อมที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะมาทำสายไหมกันอ่ะใครเคยทำสายไหมบ้างตอนเด็กๆเนี่ยอ่ะถ้าถามว่าเคยกินไหมก็คือหลายๆคนก็เคยกินแล้วเคยทำไหมเคยทำกันยัง
ไม่เคย
จากผู้ที่มีประสบการณ์ทำสายไหมมาเนี่ยได้บอกเรารู้เลยว่าซื้อแดกดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำสายไหมแข่งกันว่าใครจะแบบได้อันแบบว่ากลมโตที่สุดมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเริ่มจากเปิดเครื่องไปจัดการ
คือทำยังไงก่อน
กูทำไม่เป็น
เออกูทำเป็นแล้วเนี่ย
เอากูทำไม่เป็นเหมือนกันเหรอ
กูทำไม่เป็น
อ่ะงั้นเราจบคลิปกันเลยดีกว่า
เฉย
เปิดเลยเหรอ แล้วเราอ่ะก็ต้องปล่อยให้มันร้อนสักแป๊บนึงก่อนแล้วเราก็ตักอันนี้หย่อนลงไปแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่เอารถไว้ข้างในแล้วเดี๋ยวรถอะก็วิ่งวนนะ
แล้วแล้วแต่ถังเหรอ
รถแต่
เออเฮ้ยหยุด
เล่นฉีกไม่ได้เลย
หยุดอ่ะอยากเปลี่ยนเนี่ยถ้าผู้มีประสบการณ์เนี่ยเปลี่ยนเจ้าสีอะไร เขียว
ให้คนทำเป็นทำโชว์ก่อนไหม
อ่า
เออ
เออ ไอเฟียสเอา
ใคร ใครทำเป็นเลย
มาจากผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาจะเอาสีม่วงอันนี้คือตักเอาไว้ให้เพื่อนแล้วอันนี้กูเทออกมาให้หมดเลยโอ้โห
โอ้
ไม่ต้องขำก็ได้
โอเค
ไม่ขำกูยังรู้สึกดีกว่านี้เลยใส่เลยนะ เห็นไหมเราใส่อุ้ยอุ้ย
ไปไป
พังพัง
เอ้หมุนนี่เมย์แล้วหมุน
มา ไปมาแล้ว นี่ไง
เมย์หมุนเมย์หมุนเมย์หมุนหมุน
เมหมุนเมหมุน
หมุนนะ
เฮ้ยเนี่ยมึงทำให้กูแพ้แล้วเนี่ย จากผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยกูบอกเลยนะว่าซีเติมน้ำยาดิน้ำยาดิน้ำยาอะไรวะเติมอันนี้ที่กลมๆอ่ะ
ครับพี่
ไอซิน ไอซิน เนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยเดี๋ยวมีจะทำเป็นรูปดอกไม้
ไอ้ให้กลมอย่างยากเลย
นี่ศิลปินยังทำไม่ได้
โอ้โห ดูดีมาก ขายสายไหมไม่ต้องเรียนแล้วแม่ไม่เลิกเรียนแล้วนะแม่อุ๊ย ทุกคน ประสบความสำเร็จเวอร์
ประสบความสำเร็จเวอร์
อะไรนะ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวเราจะกินแบบว่าคนปกติให้เขากินกัน
แล้วกูอยากเห็นแบบไม่ปกติเขากินยังไง
โอ้รู้อ่ะ
กินทุกวันสิ แข่งเวอร์
คนลุกเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ก็คือสาธิตนะคะเนี่ยเขาบอกกันเอาไว้มาเดี๋ยวเรามาโอนอยออกกันดีกว่าน้อยออก อ่า คือแม่อ้อภูมิใจอ่ะหนึ่งกระบวยเอาแบบใหญ่กลมสวยเหมือนหนูนะ
เอาไปเครื่องเลยเอาไปเครื่องเลย
เอาโอ้โหไม่ข้ามมุกกูเลยอ่ะพี่โถ่เอ้ย แม่ง เบาๆแต่เจ็บอยู่นะแม่งบอกหนูว่าอย่าร้องมามามาพี่แป่งเอาสีชมพู
สีแดง
แดง
เอาน้ำออกมาเป็นชมพู
โอ๊ยไปเลย
เอาไปพังพังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนอะลมพัดอะลมพัดอะ ลมพัดดิ
เฮ้ยดูดิ
โอ้จบเลยลมพัดเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ฮอทดอกฮอทดอก
เฮ้ยดอกไม้เหรอ
เบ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 
ไปเลย มันเห็นเลย เปียก ดูดิมาเฮ้ยเฮ้ยระวังพี่เป็กระวังผมมึงจะชนะทุกเกมมึงไม่เล่นด้วยแล้วหลังอ่ะ
กล้วย
เฮ้ย
เอามีคนขิงเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
ข้างในมันกวงอ่ะไม่นับอ่ะ
อะไรอะไรเหมือนเหมือนทหารไทยไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรอาร์เซนอลอ่ะ หมวกหมวก
ก็ ก็ถือว่า
อะไร
ใหญ่แล้วก็
ดูอะไร
เออข้างในมันกลมต่อมานะคะเริ่มตีลังตัวหน้าปก Wi-Fi เขาเลือกสีแสดค่ะไปเป็นโอ้โหจะมึงจะเอาใหญ่ขนาดไหนล่ะ ดีเร็ว ไปไม่รอดแล้วนี่
เฮ้ย
เริ่มตีลังตัวโอ้ย สวยมากเหมือนพายุทอร์นาโด
เฮ้ยเขาเน้นใหญ่ไม่ใช่ยาว
โอ้ย หมดยัง
หมดแล้ว
แสดงว่าจินตนาการเอง
Oh my god, what is that?
แล้ว
เลิฟซีหลักสูตรว่าหน้าปก Wi-Fi ก็คือทำมาดูดีมาก
เอารูปหมี
เอา ต่อมาเป็นหนูดีกว่าต่อมาเป็นหนูดีกว่า
เมย์สก้อยบางแค
ขอบใจมากขอบใจมากนี่
ไม่ตัด มันจะเอาชนะเลย
เออ
ตัดดี
ไป
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โห สวยจัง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 
อ้าวไป
เป็นไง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 เหมือนเหมือนตอนกินไอ้นี่ปะ ชาบูอ่ะ
ไม่เหมือน
อ้าวทำไมทำอย่างนั้นนะเมมันกลม
ๆจะเอาใหญ่จะเอา
ไปไอเฟียสไปยืนเต้นดิไปขายของดิเฟียสไป
โอ้มา
เอาหมดแล้วเหรอเนี่ย
อ้าว เฮ้ยออกรูปหัวใจ ดูดีหัวใจ
ใส่ยังเฮ้ อะไรไม่เห็นมันเฮ้ยนี่ไงไม่เปียก เสียมาก จากการที่มึงเรียนเบญจมามาแล้วขโมยสายไหมกินนี่มึงทำให้มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงก็ต้องทำอย่างนี้
ป่าเขารู้หมดแล้วว่ากูขโมยมึงก็
ขโมยทุกอย่างไหนพี่อะไร เฮ้ยพี่เปียก ดูดีวะเปียกเขากลมไม่เอาแบนเพื่อน เหมือนชานเวอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาหมดแล้วหมดแล้วปิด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 แล้ว นี่อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ต่อมาวันนี้จะมีประสบการณ์แล้ว
นี่พี่คนนี้เด็กสถาปัตย์กลับสร้างบ้านเลย
โอ้โห
ทำให้กลมยังยากเลยคุณบอกว่า
นี่แหละไอ้ไอ้บ้านไม่ทำมาอย่างเงี้ยมามืดไอ้บ้านอ่ะมันทำเป็น
ไม่เคยทำจริง
งั้นถ้าปั้นชนะอีกเกมนี้กูเกมต่อไปกูไม่เล่นแล้ว
เทเลปะ
เอาเอาเป้าเอาบ้าน
กูจะบ้าตายรายวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปแล้วนะเอาไปแล้วนะ เอาไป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 แล้วไปแล้ว เฮ้ยบ้านบ้านแล้วบ้านแล้วโอ้ยพี่ออกตึกออกตึกรอบนี้ออกตึก
ตึกเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บ้านมึงทำได้ยังไงเนี่ย
มึงทำได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้
มึงชนะไป
เฮ้ยสามสามเหรียญโอ้ยออกรูปเลยขากันซะแล้ว เก่งซะแล้ว
แล้วมันเป็น
โอ้โหเหมาะกับเด็กสถาปัตย์จริงๆ
เออเด็กเด็กสถาปัตย์เขาไปขายสายไหมกันเหรอ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยสามเหลี่ยม
น่ารักอ่ะ
เอ้ยเหมือนนี่เลยไอ้หมวกสตาร์ทอะ
เออ คิดเหมือนพี่เลยเฮ้ยมันดูดีนะดูดีกว่าที่กูคิด
และตอนนี้พวกเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อะไรครับเนี่ย กินหมดแล้ว
ก็คือดูจากการโหวตแล้วเนี่ยกูก็คงต้องเป็นอันดับที่ห้าสินะ
ไม่เราเราให้เมนโหวตไม่ใช่หรอ
อ๋อ น้องๆคะ
เรียบร้อยอันนี้กูแพ้แล้วแพ้แล้วเรียบร้อยอันนี้กูแพ้แล้ว
โหวตให้หนูหน่อยนะคะวันนี้หนูตั้งใจทำสายไหมมากเลยถ้าพี่ๆโหวตให้หนูนะคะหนูจะชนะโหวตนะคะหนูชนะเลยนะ
สำเนียงมึงออกเยอะนะเนี่ย
เอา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 ตามความคิดตัวเองดีกว่า
สำหรับเมย์นะคือของเมย์เมย์ทำออกมาเป็นรูปธงเหมือนธงชาติแต่ของเมย์เมย์ชอบของปั้นแต่ไม่ใช่ตอนนี้
กินไปแล้ว
เรื่องเหมือนหลังจริงนะเหมือนแบบ
แต่ว่าของของปั้นแบบว่ามันแบบอย่างเงี้ยมันมันสมบูรณ์อ่ะเอออ่ะอ่ะพี่เป่งชอบของใคร
ก็ของปั้นเหมือนกันของปั้นสวย
ชอบของหนูเหรอ
เม้นฟังไว้นะครับ
ของเมย์ของเมย์
อ่ะนี่พี่เป่งชอบของเมย์
ขอให้มีความสุขเท่านั้นแหละ
พี่ชอบของใคร
ของพี่ป้าเหมือนกันเฮ้ยสวย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
ไม่เอาชอบของตัวเองด้วยตัวเองยาว
อ่ะพี่ชอบของใคร
ไงพี่ก็ชอบพี่ดิน้องใหญ่
โอ้ยผมแค่นี้
ไอ้ ไอ้ ไม่ได้เลย สรุปนะคะปันชนะไปค่ะ แล้วก็เราพอขับรถมาด่าหนูอีกแล้วหนูเด็กอีกแล้วก็แล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบของใครอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาด้วยนะคะอย่าลืมโหวตให้หนูด้วยนะคะหนูอยากชนะ
ให้มันชนะเลย
ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ